เคยสงสัยไหมว่าแค่รองเท้าคู่เดียวจะเปลี่ยนมุมมองคนรอบข้างที่มีต่อเราได้ขนาดไหน ดูให้จบแล้วจะเข้าใจ เชื่อไหมว่ารองเท้าผ้าใบที่คุณใส่ทุกวัน อาจกำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่คนอื่นรับรู้โดยไม่รู้ตัว ผลวิจัยชี้ว่าการแต่งกายที่เป็นทางการทำให้ดูน่าเชื่อถือ ส่วนรองเท้าผ้าใบก็อาจลดความจริงจังลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในสถานการณ์สำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องสไตล์ แต่เป็นจิตวิทยาการรับรู้ล้วนๆ สมองคนเรามักเชื่อมโยงความเรียบร้อยเข้ากับความสามารถโดยอัตโนมัติ ลองคิดดูว่าในอดีต รองเท้าผ้าใบถูกออกแบบมาเพื่อกีฬาไม่ใช่การทำงาน ดังนั้นเมื่อคุณใส่ไปประชุม สมองของคนอื่นอาจตีความว่าคุณไม่ให้ความสำคัญมากพอ แม้เทรนด์แฟชั่นจะเปิดกว้าง แต่รหัสทางสังคมบางอย่างยังคงมีอิทธิพล การเลือกใช้รองเท้าให้เหมาะกับโอกาสจึงเป็นเรื่องสำคัญกว่าที่คิด แค่เข้าใจหลักการเหล่านี้ คุณก็จะใส่รองเท้าผ้าใบได้อย่าง smart ในทุกสถานการณ์ ชอบเรื่องราวใส่เป็นอยู่เป็น ก็ติดตามไว้รอดูนะคะ